จากแรงบันดาลใจสุดคลาสสิกของ Art of Constantine สู่บ้านแฝดหรูนีโอคลาสสิก วันนี้เราจะพามาทัวร์ที่โครงการ Momentia กัลปพฤกษ์กาญจนาภิเษกบ้านแฝดหรู 3 ชั้น ฟังก์ชันครบครัน บ้านแฝดหรูโมเมนต์พื้นที่ใช้สอย 217 ตารางเมตร หน้าบ้านกว้าง จอดรถได้ 2-3 คัน มีพื้นที่ส่วนด้านข้างของตัวบ้าน ที่สามารถทำเป็นมุมพักผ่อนได้ ภายในชั้น 1 ออกแบบพื้นที่แบบ Open Space เชื่อมต่อถึงกันได้ทุกพื้นที่ ตั้งแต่มุมห้องนั่งเล่น โซนรับประทานอาหาร มุมจัดเตรียมอาหาร ส่วนมุมไฮไลท์จะเป็นพื้นที่ Glass House ตรงนี้ ออกแบบเป็นมุมนั่งพักผ่อน นั่งชิล วิวสวนข้างบ้าน และชั้นนี้มีห้องนอนสำหรับรองรับครอบครัวที่มีผู้สูงอายุด้วยค่ะ ชั้นที่ 2 เป็นพื้นที่ของห้องนอน Master Bedroom พื้นที่กว้างทั้งชั้น เราสามารถแบ่งสัดส่วนได้ตามความต้องการ ซึ่งหลังนี้ก็แบ่งเป็นห้องนอน พื้นที่ Walk-in Closet มีพื้นที่ห้องทำงาน และพื้นที่พักผ่อนส่วนตัว ส่วนพื้นที่อเนกประสงค์มุมนี้จัดเป็นมุมกิจกรรมตามชอบได้อีกด้วย ชั้น 3 มีห้องนอนอีก 2 ห้อง ไว้รองรับสมาชิกครอบครัว หรือเป็นการขยับขยายในอนาคตได้ หากอยู่กัน 2 คน อาจปรับเปลี่ยนฟังก์ชันการใช้งานเป็นห้องอื่น ๆ ได้ เช่นห้องออกกำลังกาย ห้องทำงาน หรือห้องนั่งเล่นพักผ่อนแบบส่วนตัวได้ค่ะ มาที่ส่วนกลางกันบ้าง บรรยากาศร่มรื่น ครบครันทุกกิจกรรมการพักผ่อนสระว่ายน้ำระบบเกลือ พร้อมจากุชชี่ ด้านในเป็น Co-working Space และ Meeting Room ด้านบนเป็นฟิตเนส อุปกรณ์ครบครัน ถูกใจสาย healthy แน่นอน ที่นี่อยู่บนทำเลที่เดินทางสะดวก เชื่อมถนนหลักอย่างกาญจนาภิเษกและถนนกัลปพฤกษ์เดินทางเข้าสู่สาทรสีลม ใช้เวลาเพียงแค่ 15 นาที ใกล้ MRT สถานีหลัก 2 และสถานีบางแคด้วย พร้อมทั้งรายล้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ใกล้ศูนย์การค้า ใกล้สถานศึกษาชั้นนำและโรงพยาบาล
สำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านหลังแรก หรือต้องการขยับขยายครอบครัว สามารถเยี่ยมชมโครงการ Momentia กัลปพฤกษ์กาญจนาภิเษกได้เลยนะคะ